สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่สิบถ้วย ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือดาบ เจ็ดดาบ แปดไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่ห้าดาบ ไพ่เก้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้ อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ The Hermit อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Nine of Wands ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ชาวพิจิกไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ราชินีถือเหรียญ คุณเป็นราชินีถือเหรียญผู้เลอค่า เป็นคนที่มีความอดทน ความวิริยะ ความอุตสาหะ กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะให้เติมเต็มความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน อันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ถ้าตัวคุณเองนะครับมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะมีความหงุดหงิดใจ มีความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจในบางครั้งก็อาจจะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะครับ ราชินีถือดาบมาด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีในลักษณะของโหมดสองโหมด โหมดแรกเนี่ยราชินีถือดาบ อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะคุณเองอาจจะมีความเกรี้ยวกราด มีความรู้สึกที่อยากจะได้ในสิ่งที่เราอยากจะต้องการ เพราะว่าราชินีถือดาบเป็นคนที่เถนตรง เที่ยงตรง เที่ยงธรรม แต่ก็เต็มไปด้วยในเรื่องของภาวะอารมณ์ ความรู้สึก พอไม่ได้ก็รู้สึกเหมือนแบบมีปัญหา มีอุปสรรคใดๆที่จะทำให้เกิดความแบบไม่ถูกกันกับความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณเป็นราชินีถือเหรียญ มันเป็นอะไรที่แบบเลอค่ากับความรู้สึกและเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราเองและตัวเขาด้วย เพราะราชินีถือเหรียญเป็นคนที่ปล่อยวาง แล้วเหมือนกับไม่ต้องเคร่งครัด ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบ กระโชกโฮกฮากจนเกินไปนะครับเพราะว่าสังเกตดูว่าราชินีถือดาบสังเกตดูตามหน้าไพ่เลยเปรียบเทียบกันคุณจะเป็นราชินีถือเหรียญหรือเป็นราชินีถือดาบราชินีถือดาบคือสังเกตดูว่าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนบัลลังก์หิน หินผาเนี่ยคือความมั่นคงนะครับแล้วจับดาบตรงดิ้งเลยเถนตรงคิดอะไรทำอะไรต้องเป๊ะต้องตรงต้องเป็นไปตามนั้นสังเกตดูน้องแมวบริวารของราชินีถือดาบ นั่งตัวแบบตรงงอด้วยไม่กล้าที่จะขยับตัวนะครับแต่ราชินีถือเหรียญนั่งอยู่บนบัลลังก์ไม้นะครับที่ไม่ได้แบบเหมือนแบบอะไรมากมายเนาะแต่เต็มไปด้วยน้องแมวที่แบบมีบริวารห้อมล้อมอยู่ในสวนนะครับที่มีความร่มรื่นนะเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกสดใสองุ่นเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีลูกแอปเปิลมั้งอืมก็คือแบบเป็นอะไรที่มันเป็นการแบบอุดมสมบูรณ์สื่อให้เห็นว่ามีกำปั่นเงินด้วย น้องแมวขึ้นไปอยู่บนกำปั่นเงินราชินีถือเหรียญก็ไม่ได้บังคับนะครับจะนอนละเกะละกะนอนตรงไหนก็นอนนะครับอยากเล่นก็เล่นไปให้อิสระในการตัดสินใจถ้าตัวคุณเองคาดหวังนะครับแบบราชินีถือดาบว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างที่เราเป็นได้แบบเนี้ยอันนี้ไม่ถูกนะครับคือมันอาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยปล่อยให้มันเป็นอิสระไปโดยที่เราไม่ไปควบคุมขนาดนั้นแต่ไม่ได้ว่าให้ทำอะไรทุกอย่างก็ทำได้นะครับราชินีถือเหรียญเนี่ยแปลว่าฟรีสไตล์ของคุณเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันออกนอกลู่นอกทางนอกกรอบเขาก็จะเข้าไปแล้วจัดการอยู่เหมือนกันนะอืมแต่เขาคิดแหละว่าเราสามารถควบคุมได้แต่ราชินีถือดาบคือต้องเถนตรงตั้งแต่แรกเลยจัดการระบบตั้งแต่แรกเลยอึดอัดใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับถูกควบคุมนะถูกแบบเหมือนบีบ บีบบังคับอะประมาณนั้นเพื่อต้องทำแบบนั้นแบบนี้เป็นต้นคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นคู่ของเราเขาจะเลือกแบบไหนอืมความอุดมสมบูรณ์แปลว่าไม่ขาดแต่ราชินีถือดาบต้องแย่งชิงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แห้งแล้งมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นแต่แบบเหมือนเป็นแต่หินนะครับเป็นแต่บัลลังก์ที่แบบสง่าแต่มันเต็มไปด้วยแบบอะไรที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนราชินีถือเหรียญนะครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ยใครเขาก็ต้องเลือกราชินีถือเหรียญแต่ตัวคุณเองเป็นราชินีถือเหรียญเพราะมันเป็นไพ่ center แปลว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้แค่คุณต้องปล่อยวางตรงนี้อย่ามานะทิฐิเกินไปอย่าคิดมากคิดเยอะคิดลึกเกินไปอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคเนี่ยอย่าจำมาใส่ใจจนเกินไปเพราะถ้าเกิดคุณเป็นราชินีถือดาบนะครับอันนี้ราศีกุมตุลเมถุนก็ได้ที่คุณอาจจะติดต่อด้วยเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกที่อึดอัดใจ สังเกตดูเกิดไพ่ห้าดาบเกิดขึ้นมันก็ไม่วายที่จะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าถ้าคุณเป็นราชินีถือดาบคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งก็ต้องมี action กลับมาแล้วก็มีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันสังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้กำลังใช้เวทมนต์อย่างฉมังเลยนะแล้วมีสองคนนี้ถูกแบบถูกลุกลานแหละอืมประมาณนั้นคุณลองคิดดูว่าปัญหาอุปสรรคมันเกิดจากการที่เราคิดยึดมั่นถือมั่นการเห็นตรงการทำอะไรแล้วแบบยึดมั่นกับสิ่งที่เราเป็นจนเกินไปหรือไพ่อาจจะสลับกันนะครับตั้งแต่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่คิดแบบนี้แล้วทำให้ตัวคุณต้องเป็น ผู้แพะรับบาปแบบนั้นเป็นต้นก็ได้เช่นกันเนาะดังนั้นไพ่อาจจะสลับกันได้อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วถ้าเกิดคุณทำพฤติกรรมแบบนี้คุณก็ควรจะต้องวางได้แล้วแต่ถ้าเกิดเขาทำคุณก็ต้องพยายามที่จะต้องเหมือนแบบเขาเรียกว่าเราต้องพยายามปล่อยวางเหมือนกันแต่คุณต้องพยายามทำสมาธิปล่อยวางแล้วก็อย่าไปจุดประเด็นจนเกินไปถ้าเขาแรงกับเราเราก็ต้องพยายามที่จะต้องนิ่งแล้วก็เงียบไปก่อนนะครับสถานการณ์บางทีแล้วมันอาจจะไม่น่าไว้วางใจมีไพ่เจ็ดดาบเกิดขึ้น สถานการณ์นะครับที่มันเป็นปัญหาอยู่ตรงเนี้ยก็อาจหรือเป็นราชินีถือดาบเนี่ยก็เพราะว่าอาจจะเพราะเกิดความไม่ชัดเจนทำให้ความรู้สึกของเรามันเป็นอะไรที่แบบเนกาทีฟมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ดั่งใจมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบคาดหวังแต่มันไม่เป็นไปตามนั้นเสร็จแล้วเราก็เป็นราชินีถือดาบตั้งตัวขึ้นมาที่จะเป็นปัญหาและก็อุปสรรคสุดท้ายก็ทะเลาะกันเพราะความไม่ชัดเจนเห็นไหมดังนั้นเนี่ยไพ่ร้อยเรียงต่อกันเลยว่าบางทีแล้วความไม่ชัดเจนน่ะมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาความจริงทั้งหมดหรือเราจะต้องคาดคั้นเราจะต้องเรียกร้องเราจะต้องคอมมิตอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ เขาเรียกว่ามันไม่ make sense หรอกที่เราจะต้องทำอ่ะเพราะว่าจุดที่มันจะไคลแม็กซ์ที่สุดบางทีแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นการที่เรียกร้องโดยการที่เราจะต้องแบบมีสงครามน้ำลายการพูดการทะเลาะกันการแบบมีปัญหาใจกันอะไรใดๆเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยคือความรักมันผูกติดด้วยความรักเราก็ต้องพยายามเคารพสิทธิ์ของกันและกันแต่เข้าใจว่าบางคนนะครับไม่สามารถควบคุมได้เลยกับความรักความสัมพันธ์นั่นแปลว่าคุณเองอาจจะคิดผิดเลือกผิดตั้งแต่แรกมันก็อาจจะทำให้ปัญหาอุปสรรคความรักความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นอยู่เสมอๆเพราะคุณเองอาจจะเรียกร้องกับคนที่หนึ่งอาจจะไม่รู้จักพอสองอาจจะเป็นคนที่เขาแบบเจ้าชู้ก็ได้แล้วเราก็เผลอไปรักไปชอบคนที่เป็นคนแบบนั้นแล้วเราก็คาดหวังว่าเขาจะหยุดที่เรามันเป็นไปไม่ได้นะครับหรืออาจจะเป็นไปได้แต่คุณต้องแลกกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับชีวิตของคุณ แล้วมันคุ้มไหมกับการที่คุณจะต้องแลกแต่ถ้าคุณนะครับยังบอกว่าก็ใจมันรักไปแล้วอ่ะมันทำไม่ได้แล้วอ่ะจะเลิกไม่ได้อ่ะอืมคุณก็ต้องยอมรับผลกรรมเหล่านั้นอย่าลืมนะครับกรรมคือการกระทำถ้าคุณเลือกสิ่งไหนคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งเหล่านั้นมันก็ต้องยากคุณก็ต้องปล่อยวางถ้าคุณจะอยู่กับเขาได้คุณก็ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะครับเอ่อประมาณนี้ถ้าเราจะเลือกคนแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเขาเรียกว่าศีลไม่เสมอกันแต่ถ้าเกิดเราเลือกกับคนที่ศีลเสมอกันยังไงซะคุณปล่อยวางได้นะครับไพ่ใบนี้คือเก้าถ้วยเก้าถ้วยเป็นอะไรที่มันเป็นความสุขความสมหวังการรับพลังงานการเปิดรับ energy ใหม่ๆการเข้าใจการตกผลึกการแบบปล่อยวางความรู้สึกดีๆนะครับเพื่อที่จะรับพลังงานดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวเราเองเก้าถ้วยเก้าถ้วยมันเป็นภาวะความสุขความหวังการเติมเต็มความเข้าใจการปล่อยวางนะครับเพื่อให้หลุดพ้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะมีความสุขมากกับสิ่งที่เป็นบางทีเขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรเพื่อคุณเลยแต่คุณรู้สึกว่าคุณเต็มอ่ะคุณรู้สึกว่าแบบถึงแม้จะเก้าถ้วยนะฉันยังไม่เต็มสิบนะแต่ฉันรู้สึกว่ามันเต็มสิบแล้วสำหรับฉันเพราะเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนนั้นเลยมันก็ทำให้ความรู้สึกของเธออ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความลับที่เปิดรับเปิดกว้างนะครับรอแค่เขามาเติมเต็มทุกอย่างมันก็ครบสิบนะ Ten of Cups มาด้วยเห็นไหมจากการที่เราปล่อยวางเก้าถ้วยเราไม่ได้ไปยึดติดเลยนะทุกอย่างมันคือความสำเร็จอยู่ข้างหลังแต่เขากำลังมองไปที่อนาคตถ้าคุณทำได้อย่างเก้าถ้วยสิบถ้วยตามมาแน่นอนเพราะสิบถ้วยมันมาแล้ว อนาคตของคุณคือสิบถ้วยถ้าคุณมีเก้าถ้วยที่ที่วางไว้อยู่ข้างหลังแล้วนะครับแล้วเราไม่ไปใส่ใจกับมันเรามองไปที่อนาคตสิ่งทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดมันคืออดีตการที่ตัวคุณเองกับเขาคบกันมาถึงทุกวันนี้มันคืออดีตนะครับปัจจุบันก็ทำให้มันดีที่สุดเพราะถ้าเกิดคุณมองไปในอนาคตสิบถ้วยมันคือความสำเร็จมันคือคอมมิตเมนต์มันคือการแต่งงานมันคือสิ่งที่คุณควรจะได้มันอยู่ข้างหน้าจากสิ่งที่มันไม่ชัดเจนมันก็ชัดเจนได้ถ้าเราพยายามอดทนตั้งใจและรอคอยนะครับ balance แล้วก็สมดุลภาวะอารมณ์ของตัวเราเองไพ่สองเหรียญสองเหรียญคือการทำสมดุลการทำ balance การทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นคงเห็นไหมครับเหมือนแม่มดคนนี้นะครับมันเป็นความเปรียบนะคืออยากจะบอกว่าไม้กระดกมันเกี่ยวอะไรกับความสมดุลอะไรเนี่ยแล้วเหรียญคืออะไรเนี่ยคือมันหมายความว่าอยากจะบอกว่าปริศนามันอยู่ในไพ่นะครับเขาอยากจะตีปริศนาว่าถ้าเกิดใบนี้ขึ้นมามันแปลว่าถ้าเราทำสมดุลได้ทุกอย่างมันก็จะตั้งอยู่ในสิ่งที่สมดุลและ balance ที่สุด อะไรที่มันเป็นสิ่งที่คนหนึ่งเรียกร้อง อีกคนหนึ่งก็ต้องเติมเต็ม ถ้าเราเติมเต็มทุกอย่างได้ เราก็เป็นฝ่ายที่จะถูกเลือก ถูกไหมครับ เพราะเราเติมเต็มให้กับเขาคนนั้นแล้ว เขาก็รู้สึกว่า โอเค สิ่งที่คุณควรจะได้รับ มันก็ต้องสมดุลแล้วก็ต้อง balance ด้วย แต่ถ้าเกิดคุณทำไปเสียสละไป สุดท้ายมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาเลยนะครับ มันแปลว่าคุณทำผิดทาง แต่ถ้าเกิดคุณทำไปแล้ว มันเกิดความสมดุล มันเกิดความรู้สึกที่แบบ พอแล้วแหละ เต็มแล้วแหละนะครับ เราก็จะได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ จากไพ่สิบถ้วยเนาะ ดังนั้นคือก็อยากจะบอกว่าถ้าเรามีคุณค่าของตัวเองมากเพียงพอ บางทีแล้วอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งตามหรือวิ่งไล่อะไรเลย แค่อยู่เฉยๆ ถึงเวลามันก็จะเป็นสิบถ้วยเอง แบบนั้นเป็นต้น แต่ถ้าเกิดเรานะครับกำลังจะเรียกร้องกำลังจะต้องแบบทุกอย่างให้มันได้ดั่งใจ พยายามจะ action อันนี้คือจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองนะครับ Nine of Wands คุณอาจจะสู้ทุกวิถีทาง ดึงเขาทุกวิถีทางที่อยากให้เขากลับมา เพราะบางทีแล้วคุณอาจจะคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา มันเป็นสิ่งที่เราแบบจะต้องฝากอนาคตฝากชีวิต ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเขา คุณเอาอะไรมามั่นใจที่จะฝาก ทุกอย่างกับตัวเราไว้กับเขาได้ครับ ขนาดตัวเราเองยังทำไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลย เออเราเลือกที่จะไม่รักเขาได้ไหม เลือกคนที่เขารักเราได้ไหม มันยังเลือกไม่ได้เลย แล้วเราจะไปฝากอะไรกับชีวิตไว้กับเขาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเราต้องรักตัวเองนะครับ รักตัวเองใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีก่อน แล้วทุกๆอย่างมันจะแสดงออกมา พอตัวเองมีคุณค่าพอ เหมือนเพชรน่ะ ใครๆเขาก็อยากได้ ใครๆเขาก็ต้องไขว่คว้า ใครๆเขาก็ต้องตาม แต่ถ้าเราอะเป็นเพียงแค่อะไรสักอย่างเป็นแค่อัญมณีที่อาจจะแบบไม่ได้มีค่าขนาดนั้นนะครับ เพราะเราอาจจะทำตัวเองเนี่ย ให้มีแค่แบบมีมีสิ่งที่เป็นได้แค่นั้นอ่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เหยียดนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะนะ เกี่ยวกับความรู้สึก เกี่ยวกับหมายถึงเปรียบกับอัญมณีว่าเราเป็นเพียงแค่อัญมณีคริสตัลที่อาจจะเป็นประกายได้ แต่มันเป็นแค่พลาสติก มันเป็นแค่อะคริลิก มันไม่ใช่เพชรนะครับ มันไม่ใช่พลอย มันไม่ใช่แบบอะไรที่มันเป็นเลอค่าที่คนเขาอยากได้ ดังนั้นคุณก็ต้องพยายาม up skill up level ของตัวเอง เพื่อให้เป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ต้องพยายามครับ ทุกคนมีดีในตัวของตัวเอง อย่างที่บอก คุณแค่เป็นราชินีถือเหรียญ ทุกอย่างมันก็จะตามมานะครับ แต่ถ้าคุณเป็นราชินีถือดาบ ทุกอย่างก็จะตามมาในทาง negative เหมือนกัน ถ้าคุณเร่งคุณรีบจนเกินไปนะ คุณพยายามแบบต้องการอะไรที่แบบรวดเร็วว่องไวจนเกินไป คุณก็อาจจะต้องแบบเผชิญกับความรู้สึกที่ผิดหวังได้ ดังนั้นคุณจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้และปรับเด็กถือไม้คือการมี passion นะครับแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ ถ้าคุณใช้ทางลัดนะ มันก็อาจจะเกิดลักษณะของเอฟเฟกต์ที่รุนแรงกลับคืนมาหาตัวคุณได้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นเด็กถือไม้ อันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นค่อยเป็นค่อยไปแล้วประสบความสำเร็จได้นะครับ พยายามตกผลึกพยายามเข้าใจพยายามเรียนรู้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างกับตัวคุณมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณเข้าใจและตกผลึกได้เรียนรู้ได้และปรับทุกอย่างได้ดีพอ ก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้จากไพ่สิบถ้วย และก็ราชินีถือเหรียญเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะครับ พยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะได้รับความสุขความหวังที่ดีสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ